อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยเรื่องน้ำพุโซดา
เออ
บ่อน้ำพุโซดาที่มันพุ่งออกมาจากบ่อบาดาลแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาชิมปรากฏว่าเอ้ยมันมีรสชาติคล้ายกับโซดานะมันซ่าๆนี่โอ้โหพุ่งแบบนี้เลยกล้อง
ครับ อืม โอ้โฮพุง <chuckles>
ทราบอะ
ซ่าไหม
ซ่ามาก
พุ่งเวอร์อยู่นะ หาสโลแกนให้น้ำพุโซดาสิพุ่งเวอร์นะคะน้ำพุโซดาโอ้โหนอกจากน้ำพุโซดามีร้านค้าไปตั้งแล้วนะ
ผมชอบมากเลย เวลาที่มีอะไรก็ช่างนะ สังเกตไหมคือแบบมันจะมีหน่วย ซี ไอ เอ อย่างเงี้ย ทุกๆที่เลย อันนี้ขออนุญาตนะครับผม
ขอหยิบชื่อมาใช่ไหม
เออ คือแบบยิ่งตามต่างจังหวัดนะ มีอะไรที่แปลกใหม่
ค่ะ
มีเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย มาเร็วมากนะครับ
นี่ไง มาเร็วโอ้โหแต่
เขาเรียกว่าเป็นหัวพลิกแพลงได้ดี
เออ
พลิก
ไงใช่
นะ
แพลง
ไหมคะพ่อค้า
นะฮะนะฮะ
โอ้แต่น้ำพุพุ่งจริงนะแปลว่าน้ำแรงมากนะบ่อบาดาลน้ำเนี้ยเนี่ยนะคะอยู่ที่พื้นที่เนี้ยอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะมีนายสุเวชสินธนาพรพงศ์หรือว่าโกเกียเนี่ยนะคะอายุหกสิบสี่ปีเป็นเจ้าของพื้นที่ตอนแรกที่มีคนเห็นเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ อืม
เออก็มีนักวิชาการออกมาบอกว่าชาวบ้านอย่าไปตักกินนะเพราะยังไม่รู้ว่ามันปลอดภัยไหมแต่หลังจากนั้นก็มีท่านเอ่ออธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนะคะให้ทีมงานไปเก็บมาตรวจสอบปรากฏว่าท่านอธิบดีบอกเลยยืนยันว่าน้ำพุเนี้ยกินได้
อืม อา อืม
พุโซดากินได้แล้วก็มีคุณประโยชน์ด้วยนะบอกว่ามีแร่ธาตุสูงกว่าน้ำแร่เมืองนอกอีก
โอ
แล้วท่านก็กรองให้ดูสดๆแล้วก็กินโชว์สดๆเลย
้ อ๋อ
เออท่านอธิบดีบอกว่าอ่ะมันกินได้แต่ว่าให้ผ่านการกรองก่อนนะนะคะแล้วก็คราวนี้พอมันมีบอกมาเนี่ยแหละว่าอ้าวมันกินได้นี่เป็นน้ำพุที่มีประโยชน์ด้วยแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะไปขออนุญาตขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อให้มีน้ำกินน้ำใช้สำหรับเกษตรกรด้วยตรงนั้นอีกหกบ่อ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะราคาที่ดินตรงเนี้ยพุ่งสูงแล้วนะ
ครับ
ราคาน่าจะโดดมากๆเลยแล้วโกเกียเนี่ยจะขายหรือเปล่านะคะซึ่งโกเกียก็บอกว่าไอการคาดการณ์ของราคาเนี่ยน่าจะเป็นการคาดการณ์ของชาวบ้านนั่นแหละแต่ว่าส่วนตัวเขาเนี่ยเขาทำไร่อ้อยในที่ดินตรงเนี้ยมานานแล้วตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ อืม
ไม่เคยคิดจะขายที่ดินตรงนี้
อื
นะคะแต่ว่าในส่วนของการที่จะอ่ะมาขุดเจาะให้ได้มีน้ำกินน้ำใช้ให้ชาวบ้านไหมตรงนี้โกเกียก็บอกว่ายินดีนะก็ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยกันไปเพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นเกษตรกรปลูกไร่อ้อยไงนะคะแล้วก็ยืนยันค่ะปฏิเสธขายจ้ะไม่ขายนะคะที่ดินผืนนี้ไม่ขาย
ม อืม ไม่ขายนะ
เออไม่ขายนะคะ
ครับผม
แต่ว่าในส่วนของที่เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกำลังเร่งอยู่ระหว่างผลิตทำเครื่องกรองน้ำแล้วเดี๋ยวเอามาติดตั้ง
อื ม
ที่ข้างบ่อตรงนั้นเลย
ครับ โอ้
ชาวบ้านที่จะมาขอตักน้ำขอน้ำพุโซดาเอาไปไว้กินไว้ใช้เนี่ยก็ให้เอาไปกรองเลยผ่านการกรองแล้วก็เรียกว่าไปกดจากเครื่องกรองนะถ้าเสร็จแล้วติดตั้งไม่นานค่ะสักสองวันน่าจะเสร็จชาวบ้านก็สามารถไปใช้ได้แต่ตอนนี้ก็ขอชาวบ้านว่าอย่าเพิ่งไปตักกันนะรอเครื่องกรองน้ำเสร็จก่อนคาดว่าจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ได้ใช้กันในสัปดาห์นี้แหละ
อืม อืม ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวรอกันดูนะคะ
อ่ะ นะฮะ
อืม พุโซดา
ครับผมมีเสียงไหมฮะมีเสียงของเจ้าของที่ดินเปิดเผยไหมครับ
ของแปลกใหม่ มีเสียงไหมคะ มีเสียงด้วยใช่ไหมอ่ะแต่เดี๋ยวไปฟังเสียงโกเกียกันหน่อยนะคะ
อ่าอ่าเปิดเสียง
ไม่ก็มันก็เข้าเลิกกันจริงๆยังไม่มีการซื้อค่ายอะไรตรงนั้นนะครับ
อืม
และส่วนตัวผมก็ไม่ได้คิดจะค่ายด้วย
ยังไม่ได้คิดจะขาย
ไม่ได้คิดเลย
อื
<laughs> คิดจะให้โครงการเขาสำเร็จตั้งทั้งตั้งอะไรได้จบเรียบร้อยได้ใช้นำใช้อะไรกันแค่นั้นก็คือจบแล้ว
ม
ที่จะมาทำเป็นธุรกิจเป็นอะไรที่เอาผลประโยชน์ตรงนั้นไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในความคิดเลย
เรายืนยันเลยว่าเราไม่ไม่ไม่คิดจะขายแน่นอน
ไม่ไม่ได้คิดไม่คิดครับ
ส่วนถ้าชาวบ้านที่เป็นเจ้าของพื้นที่ใกล้เคียงก็แล้วแต่เขา
อ๋อแล้วแต่เข้าครับ
อืม ในที่ดินของโกเองที่ขุดเจอทั้งหมด
สี่สิบไร่
เอ่อขุดเจอประมาณกี่บ่อที่
ที่ที่เจอแล้วนี่สามบ่อฮะ
เจอตอนนี้สามบ่อแล้วมีโครงการจะ
อ่าแต่เป็นผู้เป็นผู้ซ่องบ่อ
ครับ อืม แล้วมีโครงการจะขุดเพิ่มอีก
ถ้าจะใช้ทำประปาจริงต้องเจาะเพิ่มอีกให้เป็นหกบ่อ
อืม ในที่ดินของโกทั้งหมดเลย
ครับ
เราไม่ไม่ขัดข้องไม่ติดปัญหา
ไม่ขัดไม่ขัด
ของที่ดินตอนนี้ก็คือยังไม่มีใครมาติดต่อขอซื้อกับเราเนาะ
ยังไม่มีครับ
และไอ้ความขัดแย้งเรื่องที่ว่า
เรื่องเรื่องเรื่องเขตทับซ้อนเนี่ยนะถ้าคุยกันนะผมว่าต่างคนต่างใช้ผลประโยชน์เป็นส่วนร่วมอย่างเงี้ยน่าจะคุยกันได้นะเพราะไม่ได้ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งอะ
ทับทับที่ ครับ
ไปใช้ชาวบ้านฝั่งนู้นก็ขาดน้ำเหมือนกัน
อืม
เขตบ่อพลอยฝั่งมูซาตะโลนะ
ครับ
นั้นน้ำประปาก็ไม่พอใช้หรอก
อืม เราในฐานะเจ้าของที่ดินเต็มใจเลย
อ๋อถ้าว่ากรมทรัพย์เขาว่าน้ำพอใช้แบ่งกันได้ก็พวกไม่ขาดอยู่แหละใช้ฝั่งในก็ได้
ได้
เนี่ยแหละโกเกียก็บอกว่าเนี่ยแบ่งกันใช้ถ้าเป็นประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยคุยกันได้อยู่แล้ว
อืม อ่าพอคุยกันได้นะครับ
นะคะแบ่งปันด้วยขอบคุณโกเกียด้วยนะคะแหมเนาะพุโซดาเดี๋ยวถ้าได้ผ่านไปกาญจนบุรีเดี๋ยวจะแวะไปนะที่ห้วยกระเจ้า
อืม อยากลองชิมอ่ะ นะ
นะคะ
มีลูกเพจคนไหนหิ้วมาให้ได้ไหม
<laughs> หิ้วมา
<laughs> อยาก
เคยชิมหรือยังแต่ว่าตอนนี้ใครที่จะแห่ไปถ้ายังไม่เห็นเครื่องกรองน้ำ
เออเคยชิมหรือเปล่า
<coughs> อย่าเพิ่งตักกันเด้อเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นห่วงนะคะก็เดี๋ยวรอเครื่องกรองน้ำแป๊บหนึ่งเจ้าที่กำลังเร่งทำให้แล้วเดี๋ยวไปติดตั้งข้างๆบ่อเลยผ่านการกรองแล้วค่อยไปห่อกรอบกันจากที่กรองน้ำนั่นแหละนะคะเดี๋ยวรอกันนิดหนึ่งนะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวผ่านไปเดี๋ยวไปแวะเนาะไปแวะดูสักหน่อยน้ำพุโซดา
ไปแวะไปแวะ